สวัสดีครับผมในคลิปนี้นะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องมีดสั้นนะครับ แต่เป็นมีดสั้นคู่นะครับนะ ก็มีดสั้นคู่เนี่ยจริงมีการจับอยู่หลายแบบนะครับแบบนี้นะที่เราเห็น ครับ หรือจับคว่ำทั้งคู่นะ หรือบางทีก็ เขาเรียกคว่ำอันหงายอันนึงนะครับสลับกันนะอย่างนี้ก็มีนะครับนะแต่วันนี้จะเป็นเทคนิคนี้แล้วกันนะครับนะการจับแบบปกตินะสั้นคู่ โอเค ผมสาธิตเหมือนเดิมนะครับ สาธิตวิธีใช้นะเทคนิควิธีใช้งานนะครับ บางเทคนิคนะจะไม่ได้เอาทั้งหมดนะครับนะเอามาเฉพาะบางอย่างนะครับ โอเค จะลดจะจู่โจมด้วยกันยังไงดีแทงหรือฟัน <laughs> แล้วแต่เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะ ยังไม่รู้นะว่าจะเอาเทคนิคอะไรแต่อันไหนออกมาเดี๋ยวผมบอกกันนะสอนนั้นแล้วกันนะครับนะโอเคเวลาเราตั้งการ์ดนะครับ ก็พยายามปิดตัวเองนะอย่างที่บอกไว้ โอเค ฮะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะประมาณนี้นะเมื่อกี้ผมอยู่ลักษณะนี้นะคือจังหวะที่เมื่อกี้เขามาเนี่ยใช่ไหม การแล้ว โอเคนะครับนะ ผม <coughs> พยายามคุมแขนเอาไว้นะซึ่งตัวนี้ก็ยังไม่ 100% นะเพราะว่าเขาอาจจะตวัดมีดกลับมาได้ ตวัดปาดส่วนมากจะเป็นปาดมากกว่าใช่ไหมนะโอเค ถามว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย นะ สิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือ ระวังการที่เขาจะวกตัวกลับมา เพื่อจะปาดใช่ไหมนั้นพอผมกันในสถานนี้ผมต้องรีบ เบียดเข้าหาครับซึ่งผมได้เปรียบเพราะว่าผมมีมีดสองอันนะ ตรงนี้ผมสามารถ แทงได้ คุมมีดเขานะแล้วใช้อันเนี้ยจัดการได้ หรือต่อให้เขาพยายามจะวนออก นะผมไปละสังเกตนะครับ <coughs> พอเขาวนจะมาฝั่งนี้ใช่ไหม ผมปาดละ นะผมปาดมือไปละนะถ้าเขาวนมาสมมติจะปาด นะ ผมใช้มือข้างหนึ่งคุมเขาไว้นะ แล้วอีกข้างจู่โจมนะครับโอเคลองดูใหม่นะครับ โอเคเอามุมไหนที่มันจะเห็นดิ ต้องมุมนี้มุมนี้ แล้วค่อยนะ โอเค เอามุมเดิมไหมที่ทางเดิมโอเคที่ทางเดิม นะสังเกตนะครับผมเข้าแล้วนะ ผมเบียดเข้าอย่างนี้นะ ผมคุมไว้นะครับซึ่งผมอยู่มุมนี้ผมได้เปรียบนะสังเกตว่าผมชอบเข้ามุมนี้นะเพราะว่ามันได้เปรียบสุดนะครับ ผมเบียดเลยนะผมแทงขาได้ นะเล่นหัวเล่นลำตัวได้ ถ้าเขาพยายามจะสร้างระยะในการถอยหนีเพื่อจะปาด ผมตามนะผมตามผมคุมไว้นะ จังหวะที่ไปผมก็แทงไว้ด้วยครับ จริงมีดสั้นหลักการง่ายๆครับไม่มีอะไรมากนะ หนึ่งรับหนึ่งลุกครับ เราได้เปรียบเพราะเรามีสองอันใช่ไหมสมมติเขาแทง นะ หนึ่งรับ อีกอันลุกนะ รับลุกสังเกตนะครับมันจะสลับกันนะ ถ้ามือหนึ่งรับมือหนึ่งต้อง เตรียมพร้อมที่จะไปละคุมไว้ นะสมมติมาอย่างนี้ใช่ไหม มือผมเตรียมไว้เผื่อเขาพลิกมีดมานะสังเกตนะครับสองมือต้องไปพร้อมกันนี่นะครับ หนึ่งสองสาม เข้า นะ ปาด ไป โอเคนะครับอีกรอบนึง ปึ๊บนะหนึ่งรับหนึ่งลุกนะครับ นะไปเผื่อเขาจะมา เข้า นะโอเคเร็วนิดนึง หนึ่ง สองพยายามมาปุ๊บ เข้าเลยนะระยะประชิดเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับนะ นำเสนอหลักการคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะ คือถ้าใครเคยเรียนมีดสั้นเดี่ยวมา หรือกลับย้อนไปดูคลิปเก่าที่ผมทำนะครับเกี่ยวกับมีดสั้นเดี่ยวนะ คล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราเพิ่มมาเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งเท่านั้นนะครับนะการปัดการเกี่ยวเหมือนกันหมด นะเหมือนกัน นะเพียงแค่ว่าเราต้องใช้สองมือมันคล่องนั่นแหละครับนะมือหนึ่งลุกมือหนึ่งรับ นะมือหนึ่งควบคุม มือหนึ่งเตรียมพร้อมที่จะ จัดการนะ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับมีสั้นคู่นะครับ ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับต้องซ้ายขวาต้องให้มันสัมพันธ์กันนิดนึงคือ อะไรไงต้องมันไปพร้อมกันอ่ะเคลื่อนไหว นะ ครับเคลื่อนไหว โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ